เฮ้ยทำไงดีนะเหมียวชาร์กนี่ว่าไม่เข้าใจพี่นิวไปแล้วอ่ะ พี่นิวก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ผมเอาใจช่วยนะครับ ก็ไปอธิบายให้นายนีวาเข้าใจนะครับ พี่นิวอ่ะจะไปอธิบายให้นายนีวาเข้าใจทำไมความรักของเรามันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ ก็เพราะว่านายเอกนะครับ โอ้โห เข้ามาตอนนี้เฮ้ยแต่พี่นิวก็บอกเลิกเขาไปแล้วนะ แต่นายนีวาไม่ฟังพี่นิวเลยอ่ะ ใจเย็นๆครับพี่นิว ผมว่ายังไงซะนายนีวาก็ต้องเข้าใจสักวันแหละ เออเป็นอะไรเหรอครับพี่นิว พี่นิวก็แค่คิดถึงอ่ะ คิดถึงอะไรเหรอครับ คิดถึงวันที่พี่นิวอ่ะนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีนายนีวาคอยมานั่งกวน พี่นิวคิดถึงมากๆกันนะเหมียวชาร์กพี่นิวรู้แล้วว่าพี่นิวอ่ะรักนายนีวาขนาดไหน เออครับพี่นิวเฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่าเหมียวชาร์กไปครับ พี่นิวครับ นั่นนีวานี่ครับ นีวานะจริง ๆ ด้วยอ่ะนีวานีวา เออ นิว นี่นายเห็นฉันเนี่ยต้องหน้าบึ้งเลยเหรอ เออเปล่าอ่ะ คือฉันจะรีบกินแล้วฉันก็จะรีบไปแล้วเนี่ยทำไมล่ะนีวา นี่นายไม่สนใจฉันเลยเหรอ ก็เธอรู้แล้วนี่ว่าสถานะของเรามันเป็นยังไงอ่ะ นีวา ฉันขออธิบายได้ไหมอ่ะ ฉันไม่ต้องการคำอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันบอกเลิกเธอแล้ว จบก็คือจบ ทำไมนีวาทำไมนายต้องเป็นคนแบบนี้ทำไมนายไม่ฟังเหตุผลฉันเลยอ่ะ เออ พี่นีวาครับ ฟังเหตุผลพี่นิวหน่อยนะครับ ไม่อะเหมียวชาร์กพี่อะพอแล้ว นี่นีวาที่ผ่านมาเนี่ย นายไม่นึกถึงความรักของเราเลยเหรอ เราอุตส่าห์ฝ่าฟันมาด้วยกันนะ ความรักบ้าอะไรอ่ะ ความรักที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวงั้นเหรอ นีวา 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 เออพี่นิวครับ ไม่ต้องไปตามเขาหรอกครับ ผมว่าตอนนี้นายนีวากำลังอารมณ์ร้อนนะครับ อืม พี่นิวรู้แล้วแหละ โอ๊ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดจะต้องเลิกกันจริง ๆ ก็คือต้องเลิกละครับพี่นิว ก็พี่นิวไม่อยากเลิกนี่นะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจผิดกันน่ะ เออก็เรายังรักกันอยู่นี่ ใจเย็นๆครับพี่นิว อย่าร้องครับ อย่าร้อง โอ้ยใจเย็นสิครับ ทำไมนิวทำไมได้ทำกับฉันแบบนี้ ฉันรักเธอขนาดนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เนวเป็นอะไรของเธอทำไมทำหน้าบึ้งแบบนั้นเนี่ย นี่นี่นี่มาถ่ายรูปกันดีกว่า มามามา ไม่อ่ะ ฉันไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปอ่ะ โอ้ย อกหักมาหรือไงล่ะเนี่ย มามาถ่ายรูปกันเซลฟี่ยิ้มหน่อยสิ ฉันยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วเนี่ย เธอไม่ถ่ายรูปกับฉันเลยอ่ะ ไม่อ่ะพิงกี้ ฉันไม่มีอารมณ์อ่ะ โอ้ย นี่ อกหักไม่ยักเรื่องเล็กกระตาย อกเล็กกระสีเรื่องใหญ่ เฮ้ย ฉันน่ะอกเล็กอยู่แล้วน่ะ โอ้ คิดอะไรมากมายแค่ผู้ชายทิ้งไป มันไม่ใช่แบบนั้นนะพิงกี้ โอ้ยนิว เฮ้ย เซ็งจริงเลยนี่นี่นี่มาเล่น spinner กันดีกว่ามา ไม่อะฉันไม่อยากเล่นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่มีอารมณ์ทำอะไรทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยนิวจริงๆเลย นี่เธอชวนฉันออกมาข้างนอกนะเนี่ย ฉันไม่ได้ชวนเธอ ก็ฉันกะว่าจะชวนเธอออกมาทำให้ฉันแก้เหงาสักหน่อย แต่กลายเป็นว่า มันก็ยังไม่หายอะพิงกี้ นี่นิวฟังฉันนะ ไม่ต้องเอาหน้าใกล้ขนาดนี้ก็ได้พิงกี้ อ่ะห่างก็ได้ห่างก็ได้ ฟังฉันนะ คือว่า เออเอาไงดี ฉันน่ะก็เคยอกหักมาเหมือนกัน การที่เขาอะไม่รักเรา หรือว่าเลิกกันทั้งๆที่ยังรักเนี่ย ฉันน่ะเข้าใจเธอนะ แต่เธอก็ต้องทำใจยอมรับ เราจะไปบังคับใจใครไม่ได้ บังคับใจใครไม่ได้งั้นเหรอ ใช่แล้วเราจะไปบังคับใจใครไม่ได้ ต้องให้เขาคิดเอง แล้วเธอถึงเข้าไปพูด เออ นี่เธอเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำไมอ่ะ ก็ฉันกำลังหาคำสอนอกหักให้เธอใน Google เนี่ยสิ เฮ้ย ฉันไม่จะพูดอะไรกับเธอละ เออ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งพิงกี้ เฮ้ย มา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 ถ่ายรูปกันดีกว่า อืมอืมอืมแล้วก็เลิกทำหน้าบึ้งแล้วเนี่ย อืมอ่ะเดี๋ยวบอกให้เลิกทำหน้าบึ้งไง เออ นี่คือยิ้มของเธอเหรอเนี่ย ฉันก็ยิ้มได้แค่นี้แหละพิงกี้ โอ้ย ฉันน่ะเบื่อเพื่อนอกหักจริงๆเลย นี่พิงกี้ ว่าไงเนว เดี๋ยวฉันขอไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ ได้ได้ได้ แล้วเธอจะแยกเขี้ยวใส่ฉันทำไมล่ะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นน่ะ คือว่าฉันเห็นหน้าตาเธอ เป็นอยู่หน้าเดียวเนี่ย ฉันก็เลยแบบว่ารำคาญแทนน่ะอยากจะทำหลายๆหน้าบ้าง เออ นี่นิว ว่าไงเหรอ คนที่ยืนตรงหน้าร้านเสื้อทำไมเหรอ ใช่ใช่ใช่พี่เอกหรือเปล่าอ่ะฉันว่าฉันฉันจำเขาได้นะ ฉันเคยเห็นเขาตอนเด็กๆเนี่ย เออ ใช่จริงด้วยพิงกี้ โห เธอ เธอนี่ตาดีจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ฉันอุตส่าห์จะไม่อยากเจอเขาแล้วนะ <laughs> แต่ฉันว่าเขามองเธออยู่นะ ตายแล้วพิงกี้ ฉันจะหลบเขายังไงดีล่ะเนี่ย โอ้ยหลบไม่ทันแล้วล่ะนิ้วป่านนี้ เฮ้ย โอ้ย เสื้อผ้าก็อยากซื้อ ยังไงเนี่ย ก็ไปซื้อวันหลังสิ โอเคโอเคโอเค ไปกันเถอะพิงกี้ น้องนิว น้องนิวไปไหนอะเฮ้ยเขาเรียกฉันด้วยอะน้องนิว เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมน้องนิวต้องหนีเราด้วยเนี่ย อย่าให้ตามเจอแล้วกันนะ เมื่อกี้นายเรียกใครนะ ก็เรียกนิวนะสิ นายใช่ไหมที่ชื่อเอกอะก็ ก็ใช่ไง มีอะไร มีปัญหาอะไรไม่ทราบ นายที่แย่งความรักของฉัน เอ้ย นั่นมัน นีวากับพี่เอกนี่นา เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ยทำไมมันวุ่นวายแบบนี้เนี่ย ฉันน่ะไม่ใช่เป็นคนทำลายความรักของนาย นายน่ะทำลายความรักของตัวเอง ไอ้นีวา ทำไมอ่ะ ทำไมแกต้องมาแย่งนิวไปจากฉันด้วย ฉันน่ะเหรอแย่งนาย <laughs> นายมันแพ้ตัวเองต่างหากล่ะ นายก็รู้นี่ว่านิวรู้สึกยังไงกับนายอ่ะ แล้วนายก็ยังจะไปบอกเลิกเธออีก นายมันโง่ชะมัดเลยนีวา อะไรนะ นี่นายพูดอะไรอ่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่านายมันโง่มันงี่เง่า นายมันไม่รู้อะไรหรอกว่านิวอ่ะรักนายขนาดไหน ทำไมนายต้องพูดแบบนี้ด้วย <laughs> ก็วันนั้นน่ะ ที่ฉันไปเจอนิวที่ฉันกลับมาจากเมืองนอกอ่ะ นิวบอกเลิกฉันแล้ว แกนั่นแหละที่เป็นคนขัดขวางความรักของฉันกับนิว ไม่ใช่ฉันไอ้นีวา <laughs> แกนี่มันโง่จริงเลย ก็ดี แบบนี้แล้วก็นิวเนี่ยจะได้เป็นของฉัน <laughs> ไม่นะนิว นี่ฉันเข้าใจผิดเธอเหรอเนี่ย ไม่นะนายก็ลองคิดดูแล้วกัน ว่านายมันโง่ขนาดไหนนีวา ที่ปล่อยให้นิวมาหาฉันได้ง่ายๆ <laughs> เฮ้ย แก มันจะมากไปแล้วนะ ทำไม แกจะทำอะไรฉัน นี่แกกำหมัดทำไมอ่ะ แกจะต่อยฉันหรือไงอ่ะ ฉันไม่ต่อยแกให้เสียมือฉันหรอก <laughs> อ่อนนี่หว่า <laughs> งั้นฉันต่อยแกเองก็ได้นะ เอาสิ แน่จริงแกก็ต่อยฉันสิ <laughs> แกท้าฉันเองนะไอ้นิวา เอาเลย ต่อยฉันเลย อืม โอ๊ย ไม่นะ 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 หยุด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 อันนี้นะทั้งคู่เลย มีอะไรเหรอนิว อ้าวแล้วนี่พิงกี้ไปไหนอะโฟเดี๋ยวฉันขอเคลียร์ก่อนนะ อ่า โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วโอ้หล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ยหล่อทั้งคู่เลยอะเออโฟ ฉันขอเคลียร์ก่อนได้ไหมเนี่ย อ่ะอ่ะได้ได้ได้แต่ฉันยืนฟังก่อนนะ โอ้โหดูสิ คนชุดขาวกางเกงน้ำตาลหล่อมากเลยอะนิว ใครอะเออ เออเฮ้ยหล่อจังเลยอะขอเบอร์ได้ไหมเนี่ย ว้าตายแล้ว นี่นิวเรียกพี่เข้ามาคุยในบ้านเลยเหรอ ใช่ค่ะพี่เอก เราว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะคะ แล้วนายนีวาอยู่ไหนอ่ะ เขากลับบ้านเขาไปแล้วอะค่ะ ทำไมไม่มาคุยให้รู้เรื่องกันสามคนไปเลยอะแล้วนิวก็บอกมาเลยว่านิวเลือกใคร นิวไม่อยากจะเลือกใครนะพี่เอกหมายความว่าไงนิว ก็นิวไม่ได้รักพี่เอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะทำไมพี่เอกพูดไม่รู้เรื่องล่ะคะ นิว แต่พี่รักนิวจริงๆนะ พี่รักมานานแล้วพี่ทำใจไม่ได้อะที่พี่จะต้องเสียนิวไปให้กับมันน่ะ พี่เอกคะ นิวเข้าใจค่ะว่าพี่เอกรักนิว แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้ว นิวไม่ได้คิดอะไรกับพี่เอกตั้งแต่แรกแล้ว นิว <laughs> นี่พี่เอกจะให้นิวเนี่ยบอกอีกกี่ครั้งคะ แล้วพี่เอกก็มาร้องไห้ต่อหน้านิวแบบนี้ นิวก็สงสารพี่เอกนะคะ แต่ว่าความรักระหว่างเราอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> งั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ ก็ได้ ถ้าเกิดความรักระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้ พี่เอกก็ขอให้นิวโชคดี กับคนของนิวแล้วกัน ค่ะพี่เอก แล้วถ้าเกิดวันไหนนายนีวา มันดูแลนิวไม่ดีแล้วก็ พี่จะมาฆ่ามัน นิว ว่าไงคะ พี่ขอ ขอกอดครั้งสุดท้ายได้ไหม ได้ค่ะพี่เอก พี่รักนิวจริงๆนะ ก่อนที่พี่จะไปอ่ะ พี่ก็ขอให้นิวดูแลตัวเองดีๆ ถ้าเกิดเลิกกับมันแล้วก็ บอกพี่ได้นะ เออ พี่เอกคะ ถึงนิวจะเลิกกับเขา แต่นิวก็คงไม่รักพี่เอกนะคะ นิวอยากให้พี่เอกตัดใจจากนิวไปเลยค่ะ ก็ได้นิว ดูแลตัวเองดีๆนะ ค่ะพี่เอก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ <laughs> ทำยังไงนิวก็คงไม่รักพี่ใช่ไหม <laughs> ไม่ค่ะพี่เอก นิวต้องพูดให้พี่เอกตัดใจให้ได้นะคะ <laughs> โอเค พี่รู้แล้ว งั้นพี่ขอลาก่อนแล้วกันนะ ค่ะพี่เอก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างจริงๆนะคะ เออ โอเค เออพี่นิวครับ เราตัดสินใจถูกแล้วล่ะครับ ครั้งนี้พี่เอกคงไปจริงๆนะ ใช่ครับ เขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะครับ พี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตอนนี้นายนีวาคิดอะไรอยู่ แหมนิว เธอนี่นะ ยิ้มอารมณ์ดีเชียวนะเธอ ทำไมล่ะฮะ นายห้าห้าโอ้ยนี่ ดีกับนายนีวาแล้วเหรอฮะ ก็ไม่เชิงดีด้วยหรอกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกสบายใจที่ฉันน่ะ เอ่อ ให้พี่เอกอะเลิกรักฉันได้ โอ้ยฉันอยากจะขำตาเอกอะน่าจะเลิกรักเธอ โอ้ยนิวเอ้ยตาเอกอะเนาะไม่เลิกรักเธอหรอกฮะแต่ยังไงก็ดีซะ ดีกว่าให้เขาอะมาขัดขวางความรักของฉันกับนีวานะโอ้โห ระวังเถอะสักวันเขาจะกลับมานะนิว เออนี่นิวว่าไงเหรอฮ่าฮ่าเธอช่วยไปเอาไวน์ข้างบนให้ฉันหน่อยสิ ฉันน่ะอยากจะกินไวน์ได้เลยฮ่าฮ่า ขอบคุณเฮ้ยจะมาอยากกินไวน์อะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลย เอ้ายายเพลงมาอยู่อะไรบนห้องเนี่ยอ๋อก็คือว่าฉันน่ะจะมาร่วมแสดงความยินดีกับเธอไงล่ะ แสดงความยินดีอะไรอ่ะอ้าวฮ่าฮ่าแล้วนายขึ้นมาทำไมเนี่ยนายให้ฉันขึ้นมาเอาไวน์ไม่ใช่เหรอ โอ้โห ฉันก็อยากมาเห็นภาพ แล้วก็อ๋ออยากมาเห็นภาพแบบว่าคนขอแต่งงานอะไรอย่างนี้ฮะโอ้โหฉันชอบมากเลยเนี่ยเรื่องความรักเนี่ย นี่เธอพูดอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ เดี๋ยวเธอก็รอดูแล้วกันนะเฮ้ย เอ๊ะทำไมเพื่อนๆของเรามันพูดแปลกๆแบบนั้นเนี่ย มีอะไรกันนะ เฮ้ย ว่าแต่วายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไปหาข้างบนเหรอเนี่ย อยู่ข้างบนละมั้ง โอ้ย อยากจะมากินไวน์เลยตอนนี้ยายห้าห้า ห้องไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ห้องนี้แล้วกัน ใครอะใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ นี่นาย นิว นี่เธอจำหลังฉันไม่ได้เหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่านายนีวา นีวา นั่นนายจริงๆเหรอ นั่นนายจริงๆใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ฉันเองจะใครล่ะ <laughs> เธอก็ตลกนะนิว จำหลังฉันไม่ได้เหรอเนี่ย อยู่กันมาตั้งนาน นีวา
โอบกอดหัวใจของฉันเอาไว้
นีวา
นานๆแค่เพียงฉันคิดว่าเธอ
ฉันคิดถึงนายมากเลยนะ นายรู้ไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมนายต้องหายไปนานขนาดนี้เนี่ย <laughs> ฉันหายไปนานตรงไหนละนิวก็หายไปแป๊บเดียวเองอ่ะฉันก็แค่ไปคิดๆดูว่าไม่ควรจะ มาเลิกกับเธอเพราะว่าเหตุผลนี้ และอีกอย่างนะวันนั้นน่ะพี่เอกอะไรของเธอนั่นน่ะก็บอกกับฉันว่า เธอได้บอกเลิกกับเขาไปตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วทำไมที่ฉันพูดอ่ะนายไม่ฟังล่ะที่พี่เอกพูดอ่ะนายถึงฟังก็ฉันขอโทษนะนิวฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะก็ฉัน อยากจะมาบอกกับเธอวันนี้ว่าฉันอยากจะขอเธอแต่งงานฮะนี่นายพูดจริงเหรอนิวาอืมจริงสิ เพราะว่าฉันกลัวเธอหลุดไปอยู่กับใครอีกสินี่มีกิ๊กอีกหรือเปล่าเนี่ย จะบ้าเหรอไม่มีแล้ว <laughs> จริงๆนะ ใช่จริงๆฉันรักนายที่สุดเลยนี่วะ ฉันก็รักเธอนี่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 เอาเหมียวชักไปไกลๆหน้าฉันหน่อยสิฉันแพ้ขนแมวเนี่ยอ้าวนี่นายแพ้ขนแมวเหรอเนี่ยอ้าฉันไม่รู้อ่ะขอโทษด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ฉันรักนายนะนิวาฉันก็รักเธอนิวฉันสัญญาเลยนะ ว่าจะเชื่อใจเธอต่อไปนี้ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียนขอให้นายเชื่อใจฉันก็พอนะนิวาเออนิวเพื่อนเพื่อนเธออยู่อยู่ข้างนอกหน้าต่างอะเออยายเพลงอ่าฉันซึ้งกับพวกเธอทั้งสองคนมากเลยอะฉันว่าฉันจะไม่แอบดูแล้วนะเฮ้ยฉันหันหลังให้เธอก็ได้โอ้ยซึ้งซึ้ง ฉันอยากมีคนรักแบบนี้บ้างจังเลยโดดดีกว่าเฮ้ย <laughs> เพื่อนเธอนี่ตลกดีนะนิว <laughs> อืมฉันก็ไม่คิดว่าเพื่อนฉันจะเป็นขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> นี่นี่วะนายมานอนตักฉันทำไมล่ะเนี่ยก็ตักเธอนุ่มนี่นะ ก็นอนตักแฟนเป็นเรื่องธรรมดาทำไมทำไมฉันจะนอนตักเธอไม่ได้ <laughs> ไหนๆเราก็จะเป็นเอ่อสามีภรรยากันอยู่แล้วนะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมีลูกดีไหม เอ๊ะใจเย็นๆสินีวาจะรีบมีไปไหนล่ะเนี่ย <laughs> ฉันพูดเผื่อไว้ก่อนนะ <laughs> อืม ฉันรักนายนะ ฉันก็รักเธอนะ นิว เอาละค่ะเรื่องราวความรักของนิวแล้วก็นีวานะคะได้เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับความรักของเขาทั้งคู่กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันทั้งความที่ไม่เข้าใจกันและกันนะคะแล้วไหนจะมีมือที่สามเข้ามาอีกนะคะก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นคติสอนใจในเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องความรักนั่นเองนะคะถ้าเกิดรักกันแล้วต่อให้มีอุปสรรคอะไรก็ตามเรามั่นคงในความรักแล้วก็ยังรักกันอยู่นะคะเราก็จะไม่มีวันพรากจากกันนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยรักกันไม่มากพอหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาแล้วทำให้หวั่นไหวนะคะรับรองความรักเนี่ยต้องพังทลายลงแน่นอนนะคะก็ถ้าเกิดน้องๆโตแล้วหรือว่ามีความรักนะคะก็ให้เลือกความรักดีๆเลือกคนดีๆนะคะอย่างนายนีวาเนี่ยก็เป็นคนดีนะคะแต่ว่าอาจจะเอาแต่ใจไปหน่อย โอเคค่ะ วันนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ซีรีส์เรื่องเมืองป่วนรักก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พบกับพี่นิวได้ใหม่ในซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะ วันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับนิวแล้วก็นีวานั่นเอง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ ทุกๆคน แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามพวกเราสองคนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะรักนิวตลอดไปนะครับ สัญญาเหมือนกันนะนิวา ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวความรักของเราสองคน ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่นิวทำไมเธอไม่เต้นไปทางฉันล่ะ แล้วทำไมนายไม่เต้นไปทางฉันล่ะเนี่ย โอ้โห เธอต้องเต้นมาทางฉันนี่ถึงจะพร้อมกัน นี่ดูสิเห็นไหมคนละทางเลยเนี่ย ไม่ไม่นายต้องมาทางฉัน ไม่เธอต้องมาทางฉัน โอ้ยทะเลาะกันอีกแล้ว
โอบกอดหัวใจของฉันเอาไว้ นานๆแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป
อย่าลืมอย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลย และที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใคร กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ กดเลย